กราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tiwwy Channel นะ วันนี้นะครับเราก็จะมาสุ่มสกิน Gojo Satoru เนี่ยครับผม ก็อันนี้นะครับก็ผมสุ่มไปแล้วนะไอ้เม็ดสีแดงๆอ่ะ เปิดได้สองช่องนะครับผมแล้วที่เหลือก็จะไปสุ่ม คูปองกันนะครับผม ตอนนี้งบก็มี สามพันห้าร้อยแปดสิบสอง คูปองนะครับ ดูนะครับประวัติก็เหลือหนึ่งอันนะ กับสี่สิบสี่ครั้งนะครับผมก็จะได้ มาอันหนึ่งนะครับ มาครับเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผม ไปเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม ไม่ได้นะครับ <laughs> คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบว่า รวดเร็วนิดนึงนะทุกคน ก็อาจจะพูดน้อยนิดนึงนะครับผม ไปเลยครับผม ไม่ได้นะครับแต่ผมว่า เอฟเฟกต์ตอนสุ่มมันสวยนะ คือผมก็จะสุ่มแบบให้ประหยัดที่สุดนะครับผมก็ จะสุ่มไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยไปแลกนะทุกคน กิจกรรมนี้มันมีแบบแลกด้วยนะครับผมเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ โอเคครับแล้วก็มาแลกเลยนะครับผม ชึบ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็อย่าเพิ่งกดนะทุกคนเพราะว่ามันเหลือหนึ่งครั้งนะของผมอ่ะ ก็ต้องไปแลกก่อนนะครับผม ประมาณสามชิ้นมั้งได้ได้เล่นฟรีหนึ่งครั้งนะครับโอเคได้ละ มาครับ โอ้ได้เป็นท่าเต้นนะครับผม โอเคอันนี้เราก็กดไปเลยนะมันจะลดราคานะครับ ฮึบโอเคตามสเต็ปนะครับ ก็มันก็จะการันตีแบบอะไรนะเหมือนกลางอาณาเขตอ่ะหนึ่งครั้งนะครับผม ทุกๆเขาเรียกว่าอะไรนะ หกสิบครั้งต่อหนึ่งกลางอาณาเขตนะ ใช่ไหมเขาเรียกว่างั้นหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เนี่ยครับผม มาครับเหลือยี่สิบครั้งนะเราก็จะมาแลกกันเลยนะครับ โอเค อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เรียบร้อย เปิดเลยจึ๊บ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ได้สกินเหรอเย้ได้สกินมาทุกคน เฮ้ย เกินไปบางที ทำไมมันออก มันออกง่ายจังวะ อันนี้หมดแค่ กี่พันเอง สองพันกว่าปอง โอเคครับ แล้วก็ไปต่อกันเลยนะครับผม เพราะว่าผมจะเอาป้าย ป้ายประกาศนะ ผมก็แบบว่าอยากเอาให้มันครบเลยอ่ะ ก็เลย สุ่มให้ครบเลยนะครับผม ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะทุกคน มาดูกันครับว่างบแค่นี้นะครับ ว่าจะพอหรือเปล่านะ ไปครับ ลุยกันต่อ ลุยต่อ ลุยต่อ เหลือยี่สิบห้าครั้งทุกคน เอาครับ เราก็จะมาแลกกันนะครับ ผมจะสุ่มแบบให้ประหยัดที่สุดนะครับผม ตอนนี้เราก็เหลือ แปดร้อย คูปองแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า โอเค อีก แปด ครั้งนะครับ ผมว่าพอ ฮึบ พอไหมจังหวะนี้ เหลืออยู่ สาม ครั้งนะทุกคน ชึบ สวยพอนะทุกคน เย้ ได้มาแล้วนะครับ สุดท้ายเราก็เก็บหมดอยู่ดีนะครับผม <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็เหลือคูปอง ห้าร้อยแปดสิบสี่ คูปองนะครับผม อ๋อ ผมลืมบอกไปนะครับผมว่าทุกคนนะครับ อย่าลืมมารับสกินนะครับ ตรงหน้านี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นเราก็จะยังไม่ได้สกินนะทุกคน แล้วกดยืนยันไปเลย เรียบร้อยนะครับผม ได้มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับสกิน Gojo Satoru นะครับ เรียบร้อย หล่อเท่มากเลย ยิงมูราสกิ ยิง ตั้ม โคตรเท่ ว้าว โอเคครับ ก็สำหรับสกิน Gojo Satoru นะครับผม ผมก็หมดคูปองไปประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คูปองนะครับผม ก็ถือว่าราคาไม่แรงเลยนะครับ ก็อันนี้ผมน่า ผมว่าผมน่าจะดวงดีนะครับ เพราะว่าผมสุ่มฟรีนะครับ ใช้โทเค็นสีแดงๆอ่ะ เปิดได้กลางอาณาเขตสองครั้งนะครับผม <laughs> ถือว่าดวงดีมากเลยนะครับทุกคน ก็เท่านี้แหละครับ ก็ทุกคนก็ลองไปสุ่มได้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมอัดไว้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า นะครับ พอสกินเข้าปุ๊บผมก็สุ่มเลยนะครับ แล้วก็อัดเลย แต่ไม่รู้ว่าจะได้ลงวันไหนนะทุกคน โอเคครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบายครับ